สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางเนาะครับเนาะแนวทางครับจากเชียงยาพาเลาะครับ ของเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับจุดให้เป็นชุดพิเศษครับ คือว่าสิทันอยู่เนาะครับเนาะเหลือเวลาอีกหลายเติบอยู่ครับ จับเบิ่งเด้อครับเด้อลอตเตอรี่ครับชุดพิเศษจากเชียงยาพาเลาะครับจัดให้ครับ ชุดนี้ครับเชียงยาจัดให้เป็นชุดพิเศษแล้วครับ ครับงวดวันที่1ตุลาเนาะครับเนาะ วันที่1ตุลา66นะครับ ครับเอาไปจับไปบายเบิ่งนะครับเด้อเพื่อมีโชคมีหมานกับเชียงยาพาเลาะครับทั้งช่องครับ ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำครับ ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ชุดนี้เป็นชุดพิเศษด่วนครับ เชียงยาจัดให้เนาะครับเนาะ ครับ เลขก็บ่มีหลายตัวหรอกครับน้อยๆครับ ครับเลข ครับสำหรับเลขวิ่งเนาะครับเนาะวิ่งบนล่างนะครับเด้อบ่แม่นลบเด้อครับนั่น บนกับล่างวิ่งไปทั้งบนทั้งล่างครับวิ่ง7ครับ ครับ จับคู่มาให้กับ272แหละครับ72 37 07แหละครับสำหรับเลข2ตัวเนาะครับเนาะ บนล่างครับ ครับชุด ก็จับมาให้เนาะครับเนาะครับเน้นๆครับ17ครับ เอาไปเลยครับ17เนาะครับเนาะ17ตัวเน้นวงกลมครับ กลมแดงสำหรับกลมแดงครับเป็นเลขเน้นเนาะครับเนาะ3ตัว217 371ครับ สำหรับเลข3ตัวนะครับนะครับ ครับวิ่งล่าง วิ่งล่างก็ให้6เนาะครับเนาะ ครับ6มาตัวหนึ่ง ครับ สำหรับเลข ชุดพิเศษครับ6กับ1 6มาตัวเดียวครับ ครับสำหรับล่าง ครับจับคู่มาให้ก็63 86 67 69ล่ะครับ สำหรับเลขงามๆเนาะครับเนาะครับ จับเบิ่งนะครับเด้อสำหรับลอตเตอรี่ครับ ผู้ใดมักก็จัดผู้ใดคัดก็ผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะขอให้ FC สุขๆหมานๆ ทุกผู้ทุกคนครับ ก็นี้ก็ด่วน ด่วนสุดยอดแล้วครับ ครับให้จับเบิ่งครับ ล่างเพิ่นให้รูด6นะครับเด้อ วิ่ง6ครับ วิ่ง6ครับสำหรับเลขล่างครับ จับคู่มาให้กะ63 86 67แล้วครับ67เนาะครับเนาะ69ครับ67กับ69ครับ ก็สำหรับเลขกับ ตัวเด่นๆครับ เด็ดมากครับ62แหละครับ งามๆเนาะครับเนาะครับ62 26ก็ว่าไปเนาะครับเนาะสำหรับเลขครับตัวเลขมันก็ เอาแนวนอนบ่ได้ครับ อันนี้เป็นของฝากจากเชียงยาพาเลาะนะครับเด้อทางช่องครับ งามๆครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการติดตามทางช่องเชียงยา มาโดยตลอดครับ เชียงยาครับบ่มีแนวฝากแนวต้อนครับก็เอาตัวเลขมาฝากนี่ละครับงามๆงวดวันที่1นะครับเด้อวันที่1มื้อนี้ล่ะครับ ด่วนล่ะครับ ครับสายด่วนเนาะครับเนาะครับด่วนจากเชียงยาพาเลาะสุดพิเศษครับจัดให้ FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ เอาไปจับไปบายสุกๆมันมานำกันครับ คิดว่าสิทันอยู่เนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ ครับก็ ฝากต้อน FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับ62นะครับเด้อ62บนล่างกับ17แล้วครับงามๆครับ พระเอกมาสุโตแล้วครับสำหรับคัดมาแล้วครับ เสียงยาคัดให้แล้วนะครับเนาะทางช่องเสียงยาคัดมาแล้ว ครับเต็มสูตรเต็มคาราเบลแล้วครับครับ ทุกเม็ดทุกโตแล้วครับครับ สำหรับเสียงยาให้ก็17แล้วครับเน้นๆเนาะครับเนาะ17ครับ เน้นมาให้ก็2662นะครับ สำหรับชุดเน้นนะครับเด้อครับ ชุดนี้เป็นชุดเน้นชุดย่ำของเสียงยาพาเลาะครับ ฝากต้อน FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับ ก็ขอให้ FC ทุกผู้ทุกคนสุขๆมันๆ ครับ ครับ อีกบ่กี่ชั่วโมงล่ะครับครับมาลุ้นกันครับ ก็คือสิทันอยู่เนาะครับเนาะครับอันนี้เป็นเลข ด่วนล่ะครับเลขด่วนจากเสียงยาครับ ทางช่องเสียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อ ครับจัดให้ FC ครับ ก็ เอาไปงามๆแคปหน้าจอไว้ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วติดตามครับกดติดตามเสียงยา ครับกดไลค์ครับกดไลค์ ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ แชร์ไปหลายๆให้หมู่ให้พวกให้ ครับให้ญาติพี่น้องเบิ่งนำกันครับ สำหรับช่องเชียงยาพาเลาะครับก็สิได้ ไปนำกันตลอดเนาะครับเนาะครับตลอดลอดฟังครับเชียงยาก็บ่มีหยังหลาย ขอฝากตอน FC ครับ มีเพียงแค่นี้แหละครับสำหรับการต้อนการฝากเนาะครับเนาะครับ เชียงยาก็ได้ไปหามาหลายสำนักอยู่ครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะครับขอให้ FC เฮงๆปังๆเด้อครับเด้อร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับรางวัลที่หนึ่งก็อยู่ในนี้แหละครับจับเอาครับ ครับเลขหน้าเลขหลังของลอตเตอรี่เด้อครับเด้อครับ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สำหรับเซตนี้ครับ งวดนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับ ครับพ้อกันใหม่งวดหน้าครับ ครับ ขอสวัสดีครับ